ชายากับวิกกี้กันก่อนค่ะ
ค่ะ มีดูท่าว่าจะดังตั้งแต่ยังไม่เปิดกล้องนะคะเพราะแม่ยกมาตึมเลย
อุ้ยขอบพระคุณมากครับผมก็หวังแรงใจจากคุณพ่อคุณแม่อย่างนี้แหละครับ
ค่ะเรื่องนี้เป็นยังไงเป็นยังไงบ้างคะ
ผมรับบทในเรื่องผมไม่อยากเป็นสายลับเนี่ย ผมชื่อว่าทองเอกนะครับยอดที่จริงๆแล้วอยากไปเป็นตำรวจผมไม่อยากเป็นสายลับ แล้วก็ทำไปทำมาเนี่ยเขาเห็นว่าเราตัวเล็กแล้วเกิดมาในครอบครัวเนี่ยนะครับก็คือครอบครัวก็จะเป็นครอบครัวที่ตัวเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยมีพี่สาวก็อ้วนใหญ่โตมโหฬารแต่ใจอะใจอยากเป็นตำรวจขำอะไร
คำบทนะคะคำบท
ก็มีพี่สาวแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยอยากไปเป็นตำรวจไงครับแล้วพอไปสมัครใช่ป่ะเขาเห็นตัวเราเล็กอะไรเงี้ยก็มีการทดสอบจากเนี่ยครับหลายๆสิ่งหลายๆอย่างแล้วก็จนนางเอกเนี่ยเขาเกิดความสงสารเรามั้ง ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นางเอกตำรวจเหรอคะ
เป็นตำรวจค่ะแล้วก็เป็นผู้หญิงที่ไม่เป็นผู้หญิงไม่เป็นผู้หญิงซะเลยก็คือเป็นคนห้าวแล้วก็เป็นคนขี้บ่นขี้รำคาญก็จะแบบว่าพอเห็นเขามาสมัครก็จะรำคาญว่าแบบยังมีหน้าสมัครอีกเหรอตัวเล็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นการเป็นพ่อแง่แม่งอนคือมากกว่าพ่อแง่แม่งอนมันกัดกันทั้งเรื่องอะค่ะจริงๆแล้ว
แต่ปัญหาเรื่องนี้มันน่าจะอยู่ไม่ใช่อยู่ที่บทน่าจะอยู่เรื่องความสูงมากกว่าหรือเปล่า
ก็จริงๆมันตามบทไงคะคือเขาตั้งใจเลือกมาคือผู้หญิงต้องสูงใหญ่ผู้ชายก็เล็กนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ไหม
ครับ
มีกังวลไหมคะ
ได้เพราะมันเป็น comedy ครับจริงๆแล้วผมก็ไม่ได้หนักใจอะไรนะพอพี่ปิ่นเขาโทรไปใช่ป่ะแม่ก้อยโทรไปเงี้ยครับก็เออฮาดีแล้วน่าจะสนุกดีอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วพอได้วิกกี้มาก็โอเคเลยครับ อย่างเงี้ย
โอ้ยขอบคุณค่ะ มีเตรียมยานวดคออะไรไว้ไหมคะ
อย่าโน้ตคอ
เออแหงน
ทำไมต้องแหงน
ต้องแหงนใช่
คอ
ไม่ต้องขนาดนั้นไม่ได้ขนาดวันนี้ใส่ส้นสูงค่ะจริงๆถ้ากี้ถอดส้นสูงก็ไม่ได้สูงมากกว่าขนาดนั้น
ไหม แหมพูดอย่างนี้นึกถึงตำราเลยดอกฟ้ากับหมาวัด
ว่า
อุ้ยพูดขนาดนี้นะแต่ฟ้าก็หมาวันเลยนะเมื่อกี
ไม่จ้ริงหรอกไม่จริงแหม
ค่ะประกบครั้งแรกรู้สึกไงบ้างคะเรามาเจอกับ พระเอกลิเกนะ
ดีใจดีใจค่ะเพราะว่ามันก็เป็นอีกบทบาทหนึ่งที่กี้ไม่เคยเล่นมาก่อนแล้วก็ไม่เคยเล่นกับเพลงลิเกมาก่อนก็น่าจะสนุกค่ะเรื่องนี้
ค่ะละคร
ผมห่างละครไปก็นานนะครับก็พอดีกลับมาเรื่องนี้แล้วก็ โชคดีที่ได้อย่างวิกกี้ก็อย่างมืออาชีพกันอยู่แล้วนะครับก็รู้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งได้รู้สึกจะเป็นพี่ณนะที่กำกับใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ก็พยายามจะทำการบ้านออกมาแล้วก็ให้ดีที่สุดนะครับผมเลยหวังเอาไว้ว่าคือแฟนๆผมเนี่ยเขาคงจะ ดูผลงานผมอยู่แล้วแต่นี้ก็อยากจะขอแรงใจจากแฟนๆละครเนี่ยนะครับที่ท่านติดตามชมละครยังไงช่วยเป็นกำลังใจให้กับผมชยามิตรชัยดาราหน้าใหม่ด้วยแล้วกันนะครับ
อ้อนขนาดนี้เมื่อกี้ไปแกล้งเขาในเรื่องกลัวแบบแฟนคลับแม่ยกเขาจะโกรธไหม
ก็คงมีกลัวบ้างค่ะเพราะในเรื่องนี้ก็กี้จะเป็นสาวแบบว่าถึกแบบบึกบึนพอสมควรนะคะใช่
เขาแข็งแกร่งกว่าผมอีกนะในเรื่องอะ
ใช่ในเรื่องนี้แบบว่าคือส่งเขาลงฝึกสนามซ้อมแล้วเราก็นั่งยืนขำอะไรเงี้ยแกล้งเขาอะไรเงี้ยค่ะว่าคิดว่าเขาคงทำไม่ได้
แกล้งสารพัด ต้องบอกอะไรแฟนๆชายาก่อนไหมคะ
ก็ขออภัยล่วงหน้านะคะมันเป็นเพียงแค่ ละครค่ะ
เรื่องนี้อยากรู้ว่า
ลิเกคงไม่มีมั้งครับแต่ถ้าเป็นนักร้องอะไรอย่างเงี้ยผมคิดว่าตอน ที่บทก็เพิ่งได้มาอุ่นๆเลยเนาะเพิ่งจะได้เมื่อกี้นี่เองก็
ใช่ใช่ค่ะ
คร่าวๆเนี่ยก็คือจะมีเป็นนักร้องหรืออะไรเนี่ยแหละครับแต่คงไม่ได้ร้องเพลงเต็มเพลงอะไรเงี้ยครับแต่ก็จะไปเกี่ยวข้องเพราะว่ามันจะต้องไปสืบในวงดนตรีลูกทุ่งอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยครับ
ค่ะ
เออ
รู้ไหมคะว่าแบบจะหน้าหวานแข่งกันแบบว่าใครหวานกว่ากันนะอะไรอย่างเงี้ย
ก็ให้พี่เอหน้าหวานก็ได้ค่ะกี้ไม่หมาย <laughs> ของกี้หน้ายังไงก็ได้
ใช่งั้นเดี๋ยวผมจะขออนุญาตผู้กำกับนะครับไว้หนวดไว้เคราก็แล้วกันนะ
ฝากละครหน่อยได้ไหมคะละครมัน
เอกกี้ฝากเลย
อะไรนะคะ
ละครเย็นละครค่ำ
ยังไม่ทราบเลยครับ
ยังไม่ทราบเลยค่ะ ให้พี่เอฝากดีกว่า
อ๋อเลยลูกอ๋อ
ก็ ผมไม่ได้อ้อนนะครับแต่ว่า
แต่ก็อ้อน
แหมพูดซะแต่ผมก็อ้อนจริงๆครับก็คืออยากจะฝากด้วยนะครับผมไม่อยากเป็นสายลับก็มีผมชยามิตรชัยและน้องวิกกี้นะครับแล้วก็ทีมงานนักแสดงอีกหลายๆท่านในเรื่องนี้พอเห็นหน้านักแสดงก็คิดว่าละครออกมาคงจะคาดหวังว่าคงจะสนุกมากๆเลยนะครับแล้วก็สำหรับแฟนๆ comedy เนี่ยบ้านเมืองยิ่งเป็นอย่างนี้อยู่นะครับจะได้ไม่เครียดเราก็พยายามสรรหาสิ่งดีๆเข้ามาแล้วก็ตั้งใจทำงานกันยังไงเนี่ยเราทำงานจะเหน็ดจะเหนื่อยกันยังไงก็แล้วแต่เนาะแต่ถ้าเกิดว่าได้รับการต้อนรับและมีคนดูเยอะๆอ่ะ
ค่ะ ก็มีกำลังใจทำงานค่ะ
มัน มีกำลังใจแล้วงานที่เราทำมาที่ว่าเราเหนื่อยอ่ะมันก็ไม่เหนื่อยหรอกครับ
ค่ะ
คือมันเป็นกำไรกับชีวิตของเราด้วยและรวมทั้งผู้ดูผู้ชมด้วย
ก็อยากจะฝากละครนะคะผมไม่อยากเป็นสายลับก็กี้เชื่อว่าอย่างที่พี่เอบอกค่ะช่วงนี้มีอะไรเครียดๆเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยกี้เชื่อว่าจะเป็นละครที่ทุกคนน่าจะ enjoy แล้วก็ดูด้วยความผ่อนคลายรับรองสนุก
ค่ะ
สนุกแน่ๆค่ะ
ขอบคุณค่ะ insert ภาพก่อนนะคะ insert ภาพก่อน ยืนข้างบนแล้วลูกดีแล้ว
ไม่ธรรมดา